ก็เดี๋ยวจะมาลองกล้องใหม่กันนะทุกคนไปข้างนอกกันดีกว่า แต่ว่าจะไปตอนเย็นอะจะไปออกไปหาเพื่อนตอนเย็น บอกเพื่อนไว้แล้วว่าจะถ่าย
生活の偽装、いつも通り通り過ぎて意外とカット戻らない。確信犯でしょ。夕食中に泣いた後君は笑ってた。私もそうだよって偽りの気持ちが
ทุกคนเนี่ยวันนี้วันเสาร์รอบวันเสาร์ใช่ไหมก็แบบนัดเพื่อนแต่ว่าลืมถ่ายก็เลย มาถ่ายให้ดูตอนระหว่างทางกลับบ้านเรากันเนี่ยกลับบ้านก็ จะแวะซื้อข้าวกิน ที่เซเว่นแต่ว่า เดี๋ยวจะพาไปกินราเมงแล้วกัน
ぷり両親を噛み白昼の中で。
กำลังจะพามากินราเมงแต่ว่า เหมือนมันจะปิดมั้งฟังเขาไม่ออกเหมือนกันแต่เหมือนเขาแบบไม่ขายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอดกินแล้วกลับไปซื้อของที่เซเว่นไปกินกันเหมือนเดิม
両親を噛み白昼の中でガンガン砕いた。
ก็เลยได้มาเป็นข้าวอะไรวะโอยาโกะด้งเหรอข้าวหน้าไข่อ่ะแล้วก็มีไก่อ่ะกับข้าวหน้าหมูย่างกิน2กล่องปกติก็กินข้าว2กล่องอย่างนี้แหละถ้าอยู่แบบที่เนี่ยจะได้แบบอิ่มไปเลยเพราะว่า1วันอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกินแค่มื้อเดียวอะไรเงี้ย ไปจ้าแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็ออกไปซักผ้ากันเนาะ ทดสอบกล้องวันที่2เมื่อวานถ่ายไปแต่ตอนเย็นวันนี้ก็ ออกไปตอนกลางวันเลยจ้าไป อันนี้ก็เป็นแบบว่าเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญ ก็เอาออกมาซักเพราะว่าต้องจริงๆปกติซักที่บ้านแต่ว่าทีเนี้ยมันมีผ้าปูที่นอนซักที่บ้านแล้วมันไม่มีที่ตากก็เลยเอาออกมาข้างนอกแล้วก็ เดี๋ยวจะซักแล้วก็อบที่นี่ไปเลยซัก ก็ตอนซักเสร็จตอนซักก็แบบว่า หยอดเหรียญอะไรเรียบร้อยใส่น้ำยาเรียบร้อยใช่ไหมก็ไปเดินเล่นรอบๆรอบๆแถวนี้แหละแล้วก็ค่อยกลับมาเอาอะไรเงี้ย ได้ ก็เดี๋ยวระหว่างรอซักผ้ารอผ้าซักเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูร้านข้าวหน้าปลาดิบที่กินบ่อยที่สุดเพราะว่ามันถูกมันแบบ กล่องละ550เยนอ่ะทุกคนถูกมาก ネギトロ丼一つ、このサイズ。アナゴネギトロ丼一つ。บนสถานีรถไฟที่มันใกล้บ้านเราอ่ะ คือมันจะมี3ชั้นใช่ไหม ชั้นล่างสุดอ่ะมันจะเป็นชั้นแบบมีซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็แบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวแล้วก็เป็นชั้นของรถไฟใช่ไหม ขึ้นไปมันก็จะเป็น ขึ้นไปชั้นที่2อ่ะเป็นที่ขายตั๋ว แล้วก็จะมีร้านขนมปัง ร้านแบบว่าร้านขายของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มีไม่เยอะหรอก ส่วนชั้น3อ่ะข้างบนอ่ะมันจะมีร้านขายของเหมือนกัน แต่ดาดฟ้าจะมีสวนเนี่ย เราก็ถ่ายสวนมาให้ดู มันก็จะแบบมีดอกไม้ อากาศดีๆ แล้วอากาศดีแดด วันนี้ไม่ค่อยมีแดด แล้วก็แบบว่า มันก็จะมีคนมาบ้าง มานั่งบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย แล้วมันจะมองเห็นวิวรอบรอบเมืองที่เราอยู่เลย อ่ะ แล้วก็ ขอแบบ แทรกอีกวันนึงเข้ามาด้วยละกัน แบบว่าวันนี้ไปกินอาหารบราซิลมา แต่ว่า อยากเมื่อวานดูช่องของคุณฟาโรสรายการเที่ยวทิปแหละ แล้วเขาไปกินอาหารบราซิลแล้วอยากลองกินก็เลยไปหาดู ร้านอาหารบราซิลในญี่ปุ่นก็เจอแหละ แล้วก็ลองไปกินดู เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆร้าน ก็แบบร้านไม่ได้ใหญ่มากหรอกมี 3-4 โต๊ะเอง แต่ว่าแบบ ก็บราซิลอ่ะ แบบตกแต่งแบบบราซิลก็น่ารักดี สั่งอาหารทานเล่นมาด้วย อาหารทานเล่นมันจะเป็นแบบไอ้ที่ชื่อเคโจเคโจอะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นชีสทอดเว้ย อันเนี้ยอร่อยมาก แบบ อร่อยมาก แบบว่า อยากซื้อกลับบ้านแต่ไม่ได้ซื้อกลับมา แล้วก็แบบว่าชอบสุดแหละ อร่อยดีอาหารบราซิล แบบว่าใครอยากลองกินก็ไปลองได้นะ รู้สึกว่ามันแบบว่า รสชาติไม่แย่อะอร่อยดี แล้วก็ สั่งค็อกเทลมา ค็อกเทลมันแรงมาก แบบว่า รู้สึกว่ากินแล้วมึนได้เลยอะ แก้วเดียว แล้วก็ข้าวได้มาแล้ว ข้าวมันก็จะแบบว่า คือที่เราสั่งมันเป็นอาหารแนะนำ มันจะแบบเขาจะให้เลือก2อย่าง มัน เอ้ย เขาจะให้เลือกว่าแบบมันจะมีจานนี้กับจานนี้ แต่ว่า เราไม่รู้มันคืออะไรบ้าง ก็เลยเลือกอันนี้มา แล้วมันเป็นแบบ มันจะมีข้าวใช่ป่ะ แล้วก็มีสลัด มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีเหมือนแบบสลัด มันฝรั่ง เอ้ย สลัดแบบ พาสต้ามั้ง แล้วก็ ส่วนกับข้าวเนื้อสัตว์มันจะเป็นแบบผัดแบบเปรี้ยวๆ เป็นเนื้อสัตว์กับ ไส้กรอกของบราซิล ก็แปลกดี เปรี้ยวๆ อันนี้ไม่ค่อยชอบมาก เท่าไหร่ บ้านมาแล้วทุกคน แล้วก็ เป็นไงแบบว่านั่นแหละ ส่วนใหญ่กิจกรรมที่เราจะทำในวันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าไม่มีอะไรมากอะแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะซักผ้า ทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ยออกไปกินข้าวนอกบ้านไปหาอะไรทำนิดหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่ายังไม่รู้จะไปไหนช่วงนี้มันล็อกดาวน์มันก็ยังแบบปิดไวอะไรเงี้ยก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็กิจกรรมน่าเบื่อไหมกิจกรรมหนึ่งวันของเราแต่จะพยายามหาอะไรแบบมาถ่ายให้ดูแล้วกันแบบว่าไปร้านอาหารแปลกๆอะไรเงี้ยชาตินู้นชาตินี้เพราะว่าแบบ เออ อยู่นี่เรารู้สึกอยากลองกินอาหารของชาตินู้นชาตินี้แบบแปลกๆอะไรเงี้ยอย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับขอบคุณมากครับไปแล้วนะบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าทำอะไรดี เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าว่าคลิปหน้าทำอะไรเนาะบ๊ายบาย